สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ มาวินหลวงพ่อพินายุคต้นนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ วันนี้มีเครื่องรางยุคต้นอะไรมาให้รับชมก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ อ่ะ ดูชิ้นแรกนี่ ชิ้นแรกนี่เขาเรียกว่าไม้คูนะครับ อ่ะ เขาเรียกว่าไม้คูนะครับ มีในหนังสือปฏิหารย์นะครับ แต่ว่าในหนังสือเนี่ยจะมีเป็นด้ามหัวเดียวนะครับ แต่ชิ้นนี้นะครับ มีสามหัว เออ มันก็คือ มันก็แปลกแหละ แต่ผมมองว่ามันน่าจะหายากนะครับ <laughs> หนึ่งเลยนะครับ มันมีสามหัวนะครับ แล้วก็เป็นกระดูกด้วยนะครับ นี่เป็นกระดูกนะครับ ต่อด้วยด้ามไม้นะครับ เขาเรียกว่าไม้คูนะครับ จานอักขระของหลวงพ่อพินะเต็มไปหมดเลยนะครับ ยันหน้าอกแตกนะครับ เห็นไหมเนี่ย ยันข้างยันอะไรเต็มไปหมดเลยครับ มีเลขด้วยนี่ เห็นไหม มีเลขครบนะครับ เป็นอักขระของหลวงพ่อพินะทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นมีดหมอนะ หัวหอมนะครับ มีดหมอหัวหอม ผมก็ไม่ได้พบเห็นบ่อยๆนะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็มีการ อ่า มีการ เขาเรียกว่าอะไร ยิงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นยุคกลางแล้ว ผมว่า อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นยุคกลางนะ ยิงเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ แล้วก็มีลีลานะครับ มีอักขระมากมายนะครับ มีดวงตานะ อ่า มีอักขระดวงตานะครับ ก็เหมาะสำหรับ อ่า อาจารย์มากกว่าที่เอาไว้ทำพิธงพิธีนะครับ ไล่คุณไสยช่วยคนนะครับ ผมว่าพกติดตัวดีนะครับ หรือเอาไป เอาไว้ตั้งหิ้งบูชานะครับ อ่า ไล่เสนียดจังไรสิ่งไม่ดีภายในบ้านนะครับ ออก ออกไปนะครับ อ่า แล้วก็ชะมดนะครับ นี่ปลัดขิกหัวชะมดนะครับ นี่ นี่ปลัดขิกหัวชะมดนะครับ ก็ขนาดพกพาได้เหมือนกัน ขนาดนี้พกพาได้เหมือนกัน แต่จะหนักหน่อย ไม้นี้เป็นไม้แข็งนะครับ เป็นไม้แข็งนะ อักขระผมเช็คให้หมดแล้วนะครับ ครบเลย ใครที่ชอบชะมดสวยๆอย่างนี้นะครับ อักขระครบครบชัดเจนผมเช็คให้หมดแล้วนี่ ตัวนี้ก็น่าแนะนำนะครับ เพราะราคาเขาก็อยู่หลักพันแหละ อยู่พันปลายๆนะครับ อยู่หลักพันปลายๆ สวยๆเลย แล้วก็มีพระพิมพ์ พระพระรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อพีนะปีสี่เก้านะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ ที่ทำขึ้น แต่จริงๆมันมีหลายรุ่นน่ะ <laughs> รูปหล่อมีหลายรุ่นนะครับ แค่รุ่นนี้ออกที่วัดสนมลาวนะครับ ปีสี่เก้านะครับ อุดกิ่งนะ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ นี่ ใต้ฐานมีกิ่ง อ่า แล้วก็เป็นทองเหลืองนะครับ อ่า เป็นทองเหลือง แล้วก็มี อันนี้คือสมเด็จปอกเด้ง อ่า เขาเรียกว่าพระสมเด็จปอกเด้งนะครับ ด้านหลังจะเป็นพระสังฆจายนะครับ เชื่อในเรื่องของโชคลาภค้าขายแล้วก็การเสี่ยงดวงนะครับ ใครที่รู้สึกชอบอกชอบใจ ชิ้นนี้สวย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อื้อหือ สุดสวยสดงดงามครับ วันนี้ก็มีให้รับชมประมาณนี้นะครับ ของเครื่องรางยุคต้น ยุคกลาง ยุคปลายก็ ผมเล่นทุกทุกแบบของหลวงพ่อพินะนะครับ ด้วยความศรัทธาแล้วก็อยากจะนำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกคนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ดูแล้วชอบอกชอบใจก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ